สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคู่ทุกคนค่ะกลับมาพบกันดีแล้วเนาะจานนองมันนี้พามากินตําทัวพี่น้องว <c oughs> ันนี้มีปาสมน้าค่ะนี่เห็นว่าปลาสมปลาเอาอ้ <c oughs> อกินน้ำก่อนได้พี่น้องค่ะ ปลาสมปลาแซลมอนส้มค่ะพี่น้องไปตกปลามาแล้วก็น,นึกอยากกินปลาสม้มา,นาน่น่าก็เลยเฮ็ดปลาปลาแซลมอนสม้มเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดส้มไว้อาสามมือแล้วค่ะนี่แหละเอาออกเอาเอาอกมาถอดกินเบิองบีบมะนาวก่อนสักหน่อยมามีพริกสดใสคา่ามีพริกสดใสนี่บีบพริกไอหันพริกสดใส้วนะพี่น้องเนาะ <c oughs> บักนาวไหมกินปลาส้มเนี่ยมันต้องหอมหันหอมแดงหันพริกสดหันแล้วก็บีบบักนาวสักหน่อยหนึ่งพี่น้อง หน้าวางหมือน,เ,นเดิอมาเด้อมากินลองชิมก่อนนะมันยังไม่ค่อยสมปันไดดอกค่ะพ่อได้กินยัวแล้วก็มีต่ำทัวพี่อ้องต้องเอาวบโดดคนน,น,นี้จัหน่อน ขมันติดมือขมันเหนียวสบายดีกันบน้านอนางนั่นงสวัสดีทุกๆคนเลยนะคะทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวนะคะเนาะน้องเพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะคะเนาะ สบายดีกันบอกค่ะโอ้ยพินง <c oughs> ขาเอมองว่างฝ่ยมันก็ตรงกันก็เลยสิขวนะ่นแล้วพ่นงใช้สิบเบ็ดกินม,มาแล้วแ่บๆเพืเะะ่อกาวล่ะค่ะ อ่ฉบอกว่ามูไมหมูเกาโท์อย่างบะตองแทกใครมาเด้อในเฟสน่นะบะดีเยิ่งบได้ว่าเด้อแต่ว่าเอ้ในในในเฟสบุ๊กนะอืบะตองแทกซุ่มขายของแลว้วก็ซุ่มชวนให้ค้นหาเงินนนะ บ่ตองแท็กสวยบ่บะตองแท็กหนูมากขอบคุณทุกคนที่เขามาทักทายกันเนาะค่ะเนาะมากินขา้าว นี่ยไซเป็นหอมแข็์แต่มันหน่อยพอลพี่น้องว่าจะหาเสื้อจานง่ายก็เหนื้อย <laughs> นีเบื่ออากาศมาก้วยค่ะแดดมากแค่พ่อน,นตอนเช้าตอนเช้าตกายมากแดดหมมออวันไม่แดดมีล่มแล้วกันหนาวเบื่อกับการปลูกพักอืมอากาศ เนื้อเข้าเข้าวเซาน้ำ <c oughs> <c oughs> อ้อยแซ่บอืมผสมได้ยูพี่น้องได้ยู ทำแบ้องเอาโดนวันนี้ต้งนอนง ปากน่าอยู่ซื้อมากกินได้สองทีาะพี่นนอะกินเท่าละหน่อยเอามันแพงอร่อยกบาบ้าคนเด้อแพ็คหนึ่งอ่ะว่ามันเถเกิดเมื่อวานนี่ว่าสิออกไปเบิ่ง สอไปเบิ่งรถดก็สามีสามีสองโดนห้พี่น้องตะกายน <c oughs> แลมวมาโมมาว่า่งเี่ยเขาปิดบมดเลยมันเป็นวันแรงงานเขาวันเด่นนึงทุกที่ปิดบอดเลยแล้วคนมาเที่ยวกันน่าบา,ามืบนว่าคนมาเที่ยวพักก่อนนะบางคนก็ขึ้นไปเที่ยวไอ้ตัวเมืองขึ้นไปเที่ยวท้งเขาลรวก็โดนพร้อมลงมาพี่น้องละหลาอย ก็คือแนตน่้นของไทยอะเนาะเราคำพิョンเนาะมันแรงไน,นเขาจะหยุดพักพอดันว่าเนี่ยเปิดคลิปบังคลิป ทางเฟ e b o o k ทางยูเอ่อติดต่อมีตะคลีบของนาคอมพี่น้องคอยหลกักะหายน้ำเล่าหายน้ำเขาแล้วตนเขาเขาเป็นตลกคนนีทมันเป็นตลกที่หนูชื่นชอบชื่นชอบอยุคกันแบบว่ามันมันวาพูดนะมันก็ท่านหันแบบแล้วตนครอบครัวเขาเขาคงจะตั้งรักมาท่านเลยนะน้องพี่น้องเนาะเปิดไปเปิดเปิดไปทางใกดก็มีตะคีบเสาๆเ้ยอืม นางหายน้ำหลอดหลังนมื่อกินไปหลังมือไปพี่นอาา้องรอเข่ามันติดมื่อมีคอมเมนต์พี่เขาคนหนึ่งเขาคอมเมนต์มาว่ากินเข่าใหญเข่าติดมือหลานมันเบานาเบิ้งวะท่าน อันนี้ก็เอานามาล่างกันด้วยค่ะพร้อมรับทุกคอมเมนต์ทุกเอ่เกิดย่าง่ะพร้อมรับตอบรับทุกคอมเมนต์ค่ะแล้วก็พร้อมที่จะพัฒนาให้มันดีขึ้นเนะคะ่ันะขำเหนอะ ก็จะเป็นข่าหอมได้สักหน่อยแต่ว่าข่หอมได้ะแมนึกว่ามากินข่าหอมข่าหอมมันกิ่ก็สมต่งกันน้ำพริกรบขแซ่บผสมแซ่บ <c> ผ <oughs> สมนัวแซ่บแซบน้องเอ้ยมาเด้อนี่ขา่า ชิคบอ้อ่อนได้จังได้เบิ่งไปเอาเขาวมาอีกเละเนี่ยมันเสียบเนาะกินยังก็เสียบเขาอืมอม,มันเขาวสวยดีใส่ไปในทองปลาเนะี่ยกางออกกัน ากางลุดออกมาเบิดเลยพี่น้องเห็นปะมาต้องแงกกางแห่งกเลยผสมนุนเลือแซมแม่แตนเลยพี่น้องเย้ยมาอยากสีพาก มูในเซนเริ่มเต็มแล้วค่ะอาทิตย์เดียวลงง้ว้เนี่ยเขามาคอเป็นมูกันได้หลายเด้ออ๋อพี่จ๋า ใจเดือะเฮ็ดอีกน้องเด็กปัญ่าทั้งนั้มาเด้อคำนี้ให้พีพีในพีพีน้องๆ ทอดปลาสมในบ้านบอมเบนบอบมเม็นนะกินบ่คอยแห้งห้ามเองตอบเองพี่น้อง โอ้ยหนยช่วงนียออกไปตกปากพเป็นตาโตพี่นอมันหนาวหนาวเลย้ันว่า ขันว่าบอมบอมมีแดดแต่ว่าบอมมีลมนะมันก็ยังพ่อเป็นตาไปอยู่แต่ดีบอมีแดดแล้วก็ยังมีลมอีกเนีนะพี่น้องลมมันพัดใส่หน้าพัดใส่หัวมันเห็นในห้าปวดหัวพี่น้องขันว่าหนาวหนาวหนาวจัดจัดนะใช่ปีเดีย น้ำ้มตำในละพบียหนาวเบิด <c oughs> เวลานูวเฮ็ดคิดกินนนะพี่น้องนูเฮ็ดแนวกินเหมือนบอนูจะเฮ็ดแค่นี้เหรอคะเฮ็ดแค่เฉพาะเท้ากินเบิร์ดมันจะบบเฮ็ดหลาย ถ้าเกิดว่ามันกินนบาเบิดอีลีสิก็จะเก็บเอาไว้กินแต่ส่วนมากก็สิบเหลือ <c oughs> น้ำทั่วใ่ ปลาดนี่นัวนัวดิพี่น,น้อง เลยสมัติแต่ละ <c oughs> ข้าคลิปนี้ก็เพจพี่น้องมาเพจเอาตอนตอนจบตอนอวสารเพจ คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมช่องครัวไทยรนเวนะคะยังไงก็ฝากผลงานฝากผลงานการทําคลิปวิดีโอด้วยนะคะเป็นน้องไม้ค่ะพึ่งหัดทําคลิปที่จริงกับเพื่อนน้องไมคอย่างนกตะวันยังมีคนติดตามติดตามบ่อยๆนะคะเป็นยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องครัวไทยรนเวด้วยเด้อค่ะเด้อขอบพระคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวเลยนะคะ กินดีฟังว้แค่นี้ค่ะบ๊ายบาย